ชมผมเล่นสดๆได้ที่เพจ Best Ryouta stream ทุกวันนะครับผม
I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never stop, never stop, there ain't no time to fall. Try to live, get it up, you got one life to pop. Thinking big, never small, cause you gotta want it all. When you finally get that call, you get ready, take it all. Don't need a handout, I already stand out. Starting to advance now, ready to expand now. You don't have a chance now, cause we're in demand now. Make it by the grand now, feeling in command.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้เราอยู่กับฮีโร่คีร่ากันนะครับทุกคนคีร่าใน patch นี้ค่อนข้างจะเก่งมากๆเลยนะครับผมเก่งทั้งต้นเกมแล้วก็ late game เลยนะ จากเมื่อก่อนเนี่ยต้นเกมมันจะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะแต่ตอนเนี้ยคือถ้าทีมเซตให้อะไรให้เนี่ยคีร่าค่อนข้างที่จะเล่นได้ในช่วงต้นเกมนะครับผม และนี่ก็จะเป็นเซต rune item พลังแฝงที่ผมใช้ในเกมนี้นะครับ ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผมสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางการเล่นคีร่าในตำแหน่ง jungle นะครับผมคีร่าใน patch นี้ค่อนข้างที่จะเก่งนะครับผมทั้งตีเร็วแรงวิ่งเร็วนะครับผม <laughs> คือ option ครบอะครับ <laughs> โอเคมาถึงผมจะเริ่มฟาร์ม blue ก่อนนะครับโดยการที่จะอัพ skill 1มาก่อนนะ มา เหมือนจะมีไฮยาเตะ มาเต้นรำโชว์ มาช่วยป่ะเพื่อนผมไม่มีเต้นโชว์กดไปทีนึงดิ <laughs> เฮ้ยช่วยกันเพื่อนช่วยกันนั่นแหละคนละไม้คนละมือ ช่วยกันทำมาหากินเฮ้ยอะไรอะไอ้หนุ่มมาเวทไงต้นเกมเลยเหรอ ยังไง ผมต้องเอาตัวนี้ก่อน โอเคให้เพื่อนจัดการเราผลิตกับผม เอาเวล2ละโอเคผมไปยืนติดกำแพงนะเพราะว่าเวลผมจะเวล2นะเมื่อกี้นะ โอเคไม่น่าจะมีอะไร หรือยังมีอยู่ สงสัยยังอยากมีอยู่เอาซะหน่อยไหม ค่อยฟาร์มแล้วกันพัดคนก่อนครับผมจังหวะนี้ เอาคนไม่ได้ ตีด้วงไปหนึ่งที ยังไงดี โอ้โหโดน stun ฮายาเตะมาครับผม ยกโดนอย่างนี้ก็ได้ดิอย่างนี้ก็ได้ดิยกโดนอย่างนี้ก็มีเรื่อง โอเค เรามาฟาร์มตัวเล็กกันต่อคีร่านี่มันมีดูดเลือดนะครับผมตัวมันอะเนี่ยเห็นปะมันจะมีดูดเลือดนะเราไม่ต้องกลับบ้านก็ได้นะ แต่ถ้าเป็นป่าอื่นอะอย่างต้นเกมอย่างเงี้ยอาจจะต้องกลับนะแต่ว่าคีร่าไม่จำเป็นนะครับผมเนี่ยเรามีดูดเลือดเราฟาร์มต่อได้เลย ตีไปครับผมตี เดี๋ยวเราคลิปตัวนี้ไม่น่าจะเวล4นะ เราอาจจะต้องแท็กอีกสักทีหนึ่ง อาจจะเป็นกลางนะ ที่เป็นเลนที่โชคดีที่เราไป เอาบูทเลยครับผม มา ขอเวล4หน่อยเพื่อน ยิงเข้าไป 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 โอเค สวย จังหวะนี้ยังไง เอ้ย ได้แล้วเนี่ย ไปดิครับผม โอ้โห สตันอย่างแม่นเพื่อนเรา โอเค ต่อดิ ด้วงอยู่ในนี้ว่ะ เรียบร้อยดิ เวทเก่งนะกับเราอะในช่วงต้นเกมอะเวทเก่งนะเหรอ อ้าว ตรงนี้ต่อครับผม ไปดิต่อเนื่อง skill ผมมาว่ะ ได้เนี่ย ช็อตเนี้ย เหยียบ เหยียบไม่โดนไม่เป็นไร เพื่อนเรา stun โดน เรียบร้อย เหลือมาหลอดยังไงอะวิ่ง วิ่งตัวปิว วิ่งตัวปิว ตีครับผม โอเค ซิปอม ด้วงอยู่ตรงนั้นนะ ไปดิ โอ้โห รู้งานจัดเซฟ ไปดิครับผม ต้องล่า โอ้โห ตันโดนด้วย อย่างนี้ไม่น่ารอดนะ อย่างนี้ไม่น่ารอดนะ เอาสุดครับผม สวย กดไป5 kill นะผม โอ้โห ค่อนข้างที่จะแบบ <laughs> เป็นเกมที่ดีนะ ถ้าเกิดคีร่าได้ฆ่าในช่วงต้นเกมเยอะๆขนาดนี้ โอ้โห ไหลแน่นอนครับผม มา เดี๋ยวได้มีการแบบวิ่งปาดยิง3ทีแล้วตายอ่ะ เดี๋ยวคอยดูเลย ถ้าของผมดำอ่ะ เราแท็กกลางต่อเลย เพื่อความรวย เราต้องรวย โอเค ไปครับผม ฟาร์มต่อมังกรเล็กขึ้นนะ เก็บมังกรเล็กก่อนก็ได้ เพื่อแบบเวลาเรา ulti แล้ว buff มังกรเล็กติดนะ เราจะได้ speed นะ คีร่าในแบบนี้ที่มันเก่งขึ้นนะ เพราะว่ามันตีเร็วนะครับผม skill 2มันเนี่ย เวลาที่มันปล่อยเนี่ย มันยิงแป๊บเดียวอ่ะ มันยิงแป๊บเดียวครบ3ทีอ่ะ แล้วในช่วงแบบกลางเกมหรือ late game อ่ะ คือมันปาดแป๊บเดียวตายนะครับ แล้วก็มันปรับให้คีร่าเนี่ยตีแรงขึ้นด้วยนะ ตีธรรมดาแรงขึ้นด้วย ถ้ายิ่งพลังเวทเยอะก็ยิ่งตีแรงขึ้นนะ ก็คือเก่งนะครับผม แล้ว ulti เนี่ยก็วิ่งเร็วขึ้นนะ 50% ตั้งแต่ในช่วงแบบอัพแค่ขั้นเดียวเลยนะ ก็วิ่งเร็วขึ้นละ แบบแป๊บเดียว speed ถึง มาหลอดยังไงอะมอบ <laughs> เทล 5 เทลเราตามครับผม ดูการวิ่ง ดูการวิ่ง ดูการสับ ดูการสับ สับไปแล้ว อ๋อมีเพื่อนอม เอามางัดเข้าไป จีคิว2เข้าไป ตี ปล่อยผีชน ด้วงมาหม่งไม่เป็นไร เอาดิ เดี๋ยวเรารอซิปเข้านะ โอเค ซิปสวยมาก สวยมาก ด้วง เหยียบหัวเข้าไป skill ดึงเข้าไป เอาลิเลน่าต่อครับผม มาดิยาวๆ เกมนี้บวกทั้งวัน บวกทั้งวัน บวกทั้งวัน <laughs> บวกทั้งวัน ผมไปแล้ว9 kill triple kill ไปครับผม อย่างงาม มาเดมาหลอดเจ้าหรือเปล่า ไม่สนอะตีป้อมก่อน ตีป้อมก่อน ตีป้อมก่อน คนไว้ก่อน ผมได้ไป8ลายแล้วนะตอนนี้ อย่างจ้าบครับผม มาหลอดยังไง <laughs> เกมนี้ที่ผมค่อนข้างที่จะแบบไหลจัดๆเลยนะ ดูดิ ผมแรงแล้วอะ ตอนนี้คือผมเหยียบใครก็ตายนะแท้งยังตายนะถ้ามาหลอดไม่กระโดดหนีผมไล่เรื่อยๆตาย เอาว่ะเจอด้วงว่ะเรียบร้อยเยี่ยมหน่อย ขอเยี่ยมหน่อยด้วงขอเยี่ยมหน่อยปาดหายปาดหายมาหลอดหลบไปทีนึงหลบไม่พ้นไม่เป็นไร หลบไม่พ้นไม่เป็นไรแต่เพื่อนงัดโดน ปาดหายอีกรัวยังไงดีลิเลน่าอยู่ตรงกลางครับผม ยังไงเพื่อนเอาเปล่า เพื่อนไม่เอาผมเอากระโดดมามอบกระโดดมามอบเอาไปที่มันคิวอีกรอบ12 คิว4นาที5นาทีดิ เอาตรงนั้นอีกว่ะ มาดิด้วงจะเอาเปล่าด้วงจะเอาหรือเปล่า ถอยดิต้องถอยดิบารมีผมมันค้ำอยู่อะ <laughs> โอเคครับตีป้อมกลาง ปรับ ปรับปรับ เรามี ulti แล้วนะพร้อมเล่นอีกแล้วครับผมนี่คีร่าใน patch เนี้ย ulti มาไวมากๆเลยนะดูดิ30วิเรียบร้อย ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาเทล พันิดไปครับผม เพื่อนแทงโอเคเพื่อนเข้าแล้วเลยโอ้มาหลอดว่ะ ตายไปครับผม ไปเอามาหลอดต่อ skill เราจะมาแล้วนะ2วิมาครับผมเหยียบ เพื่อนอย่าอมเราออกมายิงไปครับผม โอเค เทลกดเกิดมาวะมันจะมาเลยนี่วะ มาอีกโดนอีกนะเทลอ้าว มาอีกโดนอีกนะเทลโอ้โห โคตรแรง <laughs> ที่เป็นคิวอีกแล้วครับผมเพื่อนบอกเยี่ยมไปเลย โอ้15 คิวครับผมใน6นาที <laughs> ตบเป็นแบบอะไรเลยอะตบเละเลยเกมเนี้ย คือแบบ อันนี้คือ rank con ประมาณ 20-30 ดาวนะครับผม ก็ไม่ได้สูงมากนะ โอเคมาลุย ลุยต่อครับลุยต่อครับลุยต่อเก็บอีกแล้วเก็บอีก1 kill 16 kill ไปแล้วตอนนี้ เกมนี้เราจะเอาสักกี่ kill ดี ถ้าอย่างนี้ได้เรื่อยๆนี่ผมว่าแบบ20มาแน่ เอาดิครับผมเกมนี้เก็บ kill ไม่ได้เพื่อนรัด ยังไงดี ลิเลน่า ขอหน่อยได้ไหม มาหลอดก็ได้โดดไปยังไอ้หนุ่มน่าจะยัง ลิเลน่า ไม่คือไม่เข้าระยะเลยนะ ไม่เข้าระยะเลยนะเราอะยืนดีเหลือเกินตีป้อมไปก่อนครับผมโอเคสวย มอทอสมาหลบไปทีนึงครับผมตามไปยิงเดี๋ยวเพิ่งเข้านะรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอด้วงมันมง ยังไงโอ้โห เอามาหลอดก่อนละกันมาหลอดก่อนละกันค่อยๆเล่นครับผม โอเคเราได้แค่นี้เราน่าจะพอใจแล้วนะเดี๋ยวเรากลับไปเติมเลือดก่อน โอเคไม่กลับละ เราหาเลือดจากคลิปดีกว่า กดไลค์ให้โอเมนไปทีหนึ่งครับผมแจ่มแมวเขาบอก ฟาร์มครับผมคีร่านี่ไม่ต้องกลับบ้านนะ เพื่อนมีบวกว่ะเราไปดิครับ ตรงนั้นมีบวก โหไปทันปะ ไม่ทันครับผมโอเคเอาแดงก็ได้ โหเว้ยวิ่งไปเลยครับผมกด ulti วิ่งไปเลยเพื่อไปเอา blue ulti ใช้ไปครับเพราะว่ามัน cooldown เร็วนะ แป๊บเดียวเท่านั้น ไปเฮ้ยตรงนั้นพี่บอกว่ะไปดิ ที่ไหนมีเรื่องที่นั่นมีเราที่ไหนมีเรื่องที่นี่มีเรามาดิสองแท้งยังไงสองแท้งยังไงแต่ตบด้วงมาชิบหายแล้วแต่ไม่เป็นไรเราสู้เราสู้ตัวออกครับผมตัวออกครับผมแล้วเดี๋ยวเรารอ skill หนึ่งนะ ปักปักเรียบร้อยโดนเชิงไปดิด้วงสอนเชิงไป ลุมเหรอ3-1นะครับ มาดิครับก็มาดิครับคีปก็มาดิครับ warp ก่อนครับผมจังหวะนี้ต้อง warp นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปเอา dark นะครับผมเฮ้ยดีเลยนะ เล่นที่เผลอเราอะ เล่นที่เผลอเราอะสวนดีครับสวนดีครับรออะไรมัน skill หมดแล้วมัน skill หมดแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้โหเมื่อกี้นี้กำลังช็อปเพลินๆเลยไม่ใช่ช็อปสิเหมือนผมดูสกอร์อยู่นะ เกือบโดนเกือบโดนเกือบโดนเกือบทำผมแล้ว โอเค เอาไงดีเพื่อนผมไปแล้ว21 kill 30 kill ไปเกมนี้ มาเด ตรงกลางยังไงเด ด้วงว่ะรับไปเลยไหม ไปดูดิอยู่เปล่าด้วง ด้วงเรามาแล้วโอ้โหมาดิ ไปครับความหิวความหิวนี้ความหิวนี้อุ๊ยอุ๊ย โอ้โหโดนเทล stun ถ้าเทลไม่ stun เมื่อกี้นี้ไม่ตายครับผม โอเค ยังไงดี ยังไงดีวัยรุ่น ยังไงดีวัยรุ่น มาหลอดกระโดดนะมาหลอดกระโดดไปไหนเนี่ยกระโดดไปบังคับหลังเราเหรอ ยังไงเหยียบคอมาหลอดไปทีงี้เหยียบไม่ถึงไม่เป็นไรครับผมใช้ยิงเอาใช้ยิงเอา ลีเลน่า ลีเลน่า ขอหน่อยเทลขอหน่อยเอามาดิเอามาดิเอาลีเลน่าเอาอีกเปล่าลีเลน่าเอาอีกเปล่า เอาอีกเปล่าเอาอีกเปล่า <laughs> ถอยดิครับ เฮ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งจบเพื่อน30 kill ไป แบนนะทีหลังอ่ะ <laughs> ซิปบอกแบนนะทีหลังอ่ะหมายถึงแบนซิปกับ คีร่าเหรอ เอาดิตายดิไม่ตายไม่ตายเอาออก ยังไม่จบครับผมยังไม่จบอย่าเพิ่งจบเพื่อนฆ่าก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 ่อนโอ้ย โอ้ยคลิปหมด เอาออกครับผมเอามันอีกดิเอามันอีกดิเอามันอีกดิมาหลอดเนี่ย มาดิมาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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 มอทอสมาว่ะสงสัยต้องถอย สงสัยต้องถอยเอ้ยเพื่อนซ้ายได้ว่ะ โอ้โหดูเลือดผมเด้งตอนนี้เลือดเด้งกระฉูดเลือดเด้งกระฉูด มอทอสห้าวห้าวเหรอเราอ่ะห้าวเหรอโอ้โห ตบโคตรแรง ปาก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 3 ที 4 ทีตายฮะดวงหลบไปทีนึงครับผมยิงครับผมโอ้โหเกมนี้บวกสะบัดมาแล้วครับผมจะ30 คิว เราจะถึงไหม ต้องถึงแหละมาขนาดนี้แล้ว เออ หิวไปดิโอ้ สวยผม30 คิวโอเคจบ โอเคครับผมสำหรับแนวทางการเล่นคีร่าก็ประมาณนี้นะส่วนมากไม่ค่อยได้พูดอะไรนะครับผมเพราะว่าบวกสนั่นหวั่นไหวนะ <laughs> ถ้าใครสงสัยอะไรเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำตัวอะไรอีกเนี่ยก็บอกผมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนจะเป็นคลิปแนวทางฮีโร่ตัวอะไรต่อไปนั้น ก็ฝากติดตามชมกันด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม